สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนทำโคมไฟจากโทรศัพท์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลย และวิธีการทำไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนี่ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมหลอดมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการตัดส่วนที่โค้งออกไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วส่วนที่เหลือค่ะ เราก็ทำการพับแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อให้หลอดมีความยาวเท่ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการตัดแบ่งครึ่งได้เลย ซึ่งวันนี้นะคะพี่อ้อมก็จะใช้หลอดทั้งหมด 11 หลอดนะคะ ตัดแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการตัดหลอดส่วนที่เหลือนะคะ ให้มีความยาวเท่ากันเลยค่ะ โดยพี่อ้อมจะวัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการตัดได้เลยค่ะ นี่นะคะ ตัดครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 21 ชิ้นค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นแกนของกระดาษทิชชู่นะคะ ตัดให้มีความกว้างอยู่ที่ 2 เซนติเมตรค่ะ ใช้ 2 ชิ้นนะคะ และตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นกาว 2 หน้านะคะ เราก็ติดเข้าไปกับแกนของกระดาษทิชชู่แบบนี้เลย นี่นะคะ ติดทั้ง 2 ชิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ อีกชิ้นหนึ่งก็ทำการติดเหมือนกันเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการดึงกระดาษออกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อีกชิ้นหนึ่งก็ดึงออกเหมือนกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็นำหลอดที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ ติดเข้าไปได้เลยค่ะ เราจะติดทั้งสองฝั่งพร้อมกันแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งวิธีนี้ก็จะช่วยให้หลอดไม่เอียงค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำหลอดชิ้นต่อมาติดต่อไปได้เลยนะคะ ติดจนรอบเลยค่ะ โดยพี่อ้อมจะทำการติดสลับสีนะคะ แบบนี้เลย ก็จะเพิ่มความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมจะใช้เป็นสีเดียวกันเลยก็ได้ค่ะ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการติดจนรอบแบบนี้เลย ซึ่งแกนของกระดาษทิชชู่นะคะ เราจะใช้หลอดทั้งหมด 21 ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราติดจนครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำโทรศัพท์นะคะ มาเปิดโหมดของไฟฉายค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็นำที่ครอบที่เราเตรียมไว้ค่ะ ครอบเข้าไปแบบนี้เลย แค่นี้นะคะ เราก็จะได้โคมไฟจากโทรศัพท์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ และวิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ